สึก fresh ของความเป็นส้ม blend ออกมาได้ธรรมชาติกลิ่นสบายจมูกมากๆ สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาจัดอันดับน้ำหอมกลิ่นส้มที่นุ้ยชอบที่สุดนะคะณตอนนี้สามตัวด้วยกันค่ะ ทุกตัวเนี่ยมีส้มเป็นตัวหลักนะคะ ตัวแรกเลยเนี่ยก็มาจากบ้านนี้เลยค่ะ Atelier Cologne นะคะ บ้านนี้นี่เขามีชื่อเสียงทางด้านการทำน้ำหอมกลิ่น citrus อยู่แล้ว เพราะส้มก็อยู่ในตระกูล citrus เนอะแต่นุ้ยเลือก Clementine California มาเพราะว่ามีความเป็นส้มที่ชัดเจน แต่ว่าไม่ได้ส้มเยอะเกินไป อีกหนึ่งกลิ่นที่เขาดังมากๆ นั่นก็คือ Orange Sanguine แต่นุ้ยรู้สึกว่าตัวนั้นน่ะมันส้มเยอะไปค่ะ ตัวนี้มันจะมีมิติของตัวอื่นด้วย อย่างเช่นพวก Juniper Berry หรือว่ามี cypress ไม้นะคะ เพิ่มมิติความ green ด้วย ตอนเปิดมานี่คือส้มเหมือนน้ำส้มคั้นบวกเปลือกคือเขียวสดใสมากๆนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเขาจะค่อยๆ smooth นวลละมุนขึ้น แล้วก็อุ่นขึ้นด้วยความที่เขามีใบไม้ แล้วก็มีกลิ่นความ green ของ cypress ด้วยค่ะ เป็นหนึ่งในกลิ่นที่นุ้ยชอบมากๆ สดชื่นมากๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นส้มอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าไม่ได้ส้มจ๋าเกินไปค่ะ ตัวที่สองนะคะ เป็นตัวที่นุ้ยแบบดีใจมากๆที่ตัดสินใจ blind buy ไปค่ะ กลิ่นนี้ก็คือ Jo by Jo Loves นะคะ กลิ่นนี้นอกจากมีส้มแล้วยังมี grapefruit ด้วย พอดมปุ๊บเนี่ย นุ้ยมีความรู้สึกว่านุ้ยนึกถึงส่มโอบ้านเรามากๆ และให้ความรู้สึกแบบ sparkling สดใส สะอาด แต่ว่าไม่ piercing จมูก ถ้าเพื่อนๆนึกถึงแบบน้ำหอมผู้ชายทั่วไปที่มีกลิ่น citrus อาจจะมีมะกรูด หรือว่า grapefruit อะไรพวกเนี้ย พวกนั้นนุ้ยความรู้สึกว่าดมแล้วไม่ค่อยธรรมชาติอะแล้วก็ออกแนวแบบ piercing จมูก แต่ว่า grapefruit ผสมส้มในกลิ่นเนี้ยทำออกมาได้สะอาดสดใสแล้วก็จริงให้ความรู้สึกแบบ fresh มากๆ ความรู้สึก fresh ตลอดเวลาที่สำคัญก็คือติดทนนานดีมากๆด้วยนะคะ เท่าที่นุ้ยลอง Jo Love มาประมาณ สี่ห้า ตัวค่ะ นุ้ยชอบตัวนี้มากๆเลยตอนนี้นะคะอ่าและกลิ่นต่อมาเป็นกลิ่นที่นุ้ยแบบโหยแบบรักมากๆนะคะ นั่นก็คือกลิ่นของ James Heeley Note de Yuzu ค่ะ นุ้ยรู้ค่ะว่ามันหายาก แต่ก็เท่าที่ผ่านมานุ้ยก็ยังไม่เจอกลิ่นยูสุที่หอมเท่านี้มาก่อน กลิ่นนี้นอกจากจะมีส้มแล้วนะ ยูสุจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในตระกูลส้มนะคะอ่ะแต่เราพูดถึง orange ในนี้มันจะมีทั้ง orange ก็คือตัวส้ม มีทั้ง grapefruit แล้วก็มียูสุรวมอยู่ในนี้ด้วยอะค่ะ แต่กลิ่นที่เราจะได้กลิ่นเด่นๆออกมาเนี่ยจะเป็นประมาณว่ายูสุผสม grapefruit ให้ความรู้สึกแบบสะอาดสดใสแต่เพื่อนๆไปฟังรีวิวอ่ะ บางคนจะรู้สึกว่าแค่ grapefruit เฉยๆ ซึ่งนุ้ยเชื่อว่าคนไม่เคยดมยูสุอ่ะจะแยกไม่ออกว่า grapefruit อันนี้กับยูสุมันต่างกัน ก็เป็นกลิ่นที่ออกแนวธรรมชาติ และกลิ่น citrus เนี่ยส่วนใหญ่ข้อเสียคือว่ามันไม่ได้สดชื่นหรือไม่ได้ติดทนนานมาก กลิ่นนี้คือไม่ได้ติดทนนานมาก แต่ถ้าสเปรย์บนผ้ามันก็อาจจะยืดไปได้ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าทั้งสองกลิ่นนี้ติดได้เป็น แปด ชั่วโมงเลย ทั้งสามตัวนี้ให้ความรู้สึก fresh ตลอดเวลา ทั้งหมดนะคะก็เป็น สาม ตัวที่นุ้ยอยากแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นส้มที่นุ้ยชอบมากที่สุดณตอนนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีกลิ่นส้มกลิ่นไหนที่เพื่อนๆชอบก็ลองแนะนำกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย